ฮึม สวัสดีครับผมจากคราวที่แล้วนะครับเราได้ พาไปชมสวน ที่ถูก แมลงศัตรูพืชมันกินเข้าไปนะครับ หลังจากคลิปนั้นแล้วเนี่ยนะครับผมก็ได้ทำการ ทายาไปแล้วนะครับนี่เดี๋ยวจะให้ดูนะครับเห็นไหม นี่คือรอยแผลของมันนะครับเห็นไหม นี่คือรอยแผลที่ถูก แมลงชนิดนี้มันกินนะครับ คือความน่ากลัวของแมลงชนิดนี้ดูนี่ เห็นไหม อ่านี่เห็นไหม มันแหว่งไปเลยนะฮะคือมันกินทั้ง เอ่อเปลือกแล้วก็กินทั้งเนื้อไม้ข้างในเลยนะครับนี่คือความอันตรายของ แมลงชนิดนี้แล้วมันก็ทำให้ ต้นตายนะครับคือต้นไม้เนี่ยถ้าเปลือกโดยรอบมันถูกกินไปแล้วเนี่ย ตายแน่นอนนะครับอันนี้ดู อ่าผมให้ดูนะครับนี่ ตรงนี้ก็ถูกกินไปแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ถูกกินไปแบบ เห็นเนื้อในเลยนะครับ จริงๆมันเป็นสีขาวนะครับแต่ผมทายาไปแล้วมันก็เลยทำให้ดู สีน้ำตาลหน่อยนะครับ อันนี้คือต้นที่ ถือว่าสมบูรณ์ พอสมควรเลยนะครับก่อนหน้านี้แต่ว่าหลังจากที่ผมทายาไปแล้วจะเห็นไหมว่า คือไม่มีผงอะไร ออกมาจากต้นเลยนะครับถ้าเกิดว่ามันมี มีเขาเรียกว่ามี ผงไม้ออกมาเนี่ยแสดงว่ามันยังทำงานอยู่ก็คือกำลังกินเนื้อไม้ข้างในอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเนี่ยแสดงว่า มันหยุดทำงานแล้วน่าจะตายแล้วเห็นไหมนี่นี่เห็นไหมไอ้ตัวดำๆเนี่ย อ่านี่คือตัวหนอนที่มันกิน เนื้อไม้ของเรานะครับแล้วมันก็ คลานออกมาจากรูตรงนี้ นี่มันจะมีรูตรงนี้ นะครับมามันคลานออกมาแล้วก็มาตายข้างนอกนะฮะ อันนี้คือต้นแรกนะครับ คือมันจะกินเฉพาะต้นใหญ่ๆเท่านั้นนะต้นเล็กมันไม่กิน อ่านี่ก็คืออีกต้นนะครับเห็นไหมต้นนี้ก็คือ นี่ เห็นชัดขึ้นไหม นี่คือไม่มีไม่มีร่องรอยของผงออกมาแล้ว เห็นไหมไม่มีแล้ว ไม่มีไม่ผงผงไม้ไหลออกมาแล้วนะครับเห็นไหมมันจะมีรูอยู่อ่า มีรูอยู่นะครับโดนมันกิน โดนมันกินนะครับ เสียหายหนักเลยนะฮะต้นนี้ต้นนี้ก็เป็นต้นที่แข็งแรงมากๆต้นหนึ่งนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็นี่ดู ความเสียหายของมันนะฮะรุนแรงมากนะครับโดนกินแบบ โอ้โหเละเลยนะฮะ นี่เละเลย อืม โดนมันกินนะครับอ่า ตอนนี้ผมกังวลห่วงมากครับเพราะต้นนี้มันออกผลเยอะมากนะครับก่อนหน้านี้ออกผลเยอะมาก นะครับอ่าต้นต่อมาก็คือต้นนี้ ต้นตัวนี้ก็เป็นต้นที่อันนี้เป็นบราวน์ตุรกีนะครับต้นนี้ก็ออกผลเยอะแข็งแรง พอสมควรเลยนะครับ เอ่อ แต่สิ่งที่ อยากให้ดูก็คือนี่เห็นไหมโคนของมันนะฮะโดน โดนกินไปเยอะเลยนะครับอ่า ข้างใต้ข้างใต้กอหญ้าก็โดนนะเห็นไหม อ่าโดนหนักเลยนี่โดนหนักเลยนะ นี่โดนหนักเลย แล้วก็ข้างบนนี่ก็โดนหนักเหมือนกัน นี่เห็นไหมอันนี้ยังมีร่องรอยอยู่นะครับ แล้วก็ด้านบนอันนี้ก็คือ อย่างที่ให้ดูนะครับมันตายไปแล้วนะครับอันนี้ตายไปแล้ว ตายไปแล้วอันนี้ก็เริ่มเฉาละ ทั้งที่ผลเริ่มออกแล้วนะฮะ เห็นไหมมีผลละ มีผลละผลหนึ่งนะครับแต่ต้นเนี่ยดันเฉาไปแล้วอันนี้ก็เฉาไปแล้วนะครับ น่าจะไม่รอดแล้วเพราะว่าเนื้อในมันโดนโดนแดกไปเยอะ นะครับโดนแดกไปเยอะ ดูภายนอกอาจจะไม่เท่าไหร่นะครับแต่เนื้อในน่าจะโดนกินจนเกือบหมดละ นะครับแล้วก็ต้นนี้ ต้นนี้ ต้นนี้คิดว่าน่าจะยังไม่โดนหนักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไม่มีผล อะไรเท่าไหร่นักนะครับแต่ผมก็ทายาไปแล้วนะครับทายาไปแล้วน่าจะไม่มีปัญหา นะครับอันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปครับว่าในอนาคต จะเกิดอะไรขึ้นจะโดน หนักกว่านี้อันนี้เป็นต้นที่ยังเล็กอยู่นะต้นยังเล็กเนี่ย มันไม่กินนะครับอ่าต้นนี้ก็ ต้นนี้ก็โดนเหมือนกันครับต้นนี้ก็โดนเหมือนกัน ต้นนี้มีผลนะครับนี่นะ มีผล ต้นนี้ก็ โดน กินเหมือนกันนะครับแต่ว่าน่าจะไม่ได้โดนเยอะเท่าไหร่นะครับแต่ก็ มันก็ทำให้ต้นเนี่ยโตช้านะครับจริงๆต้นนี้แก่แล้วนะ แต่ว่ามันถูก ถูกกินไปเยอะมันก็เลยทำให้เหมือนกับไม่ค่อยจะเติบโตเท่าที่ควรนะครับต้นนี้ อันนี้เป็นผมเสียบตานี่ผมเสียบตรงนี้เป็นผมเสียบยอดของ บารอนเน่นะครับส่วนต้นตอนี่เป็นของ อิรักกี้นะครับ อืม อ่าโอเคครับก็ คนที่ปลูกมะเดื่อฝรั่งต้องระวังให้ดีนะต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ ยาเยอะอะไรต้องมีนะครับถ้าไม่มีเนี่ยถือว่าอันตรายนะครับต่อต้น ของท่านมากๆนะครับโอเคคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวจะต่อ คลิปใหม่นะครับอ่ะเดี๋ยวจะอัปเดตเรื่องของอะไรนั้นรอดูต่อไปนะครับผม